แนวทางดวงสวัสดีครับวันนี้มาดูดวงโดยรวมประจำราศี ในวันพฤหัสบดี ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความหมายมีดังนี้ ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสาม กุมภาพันธ์ สิบสาม มีนาคม โดยรวม วันนี้คุณจะให้ความสำคัญกับความเป็นอิสระและนวัตกรรมอาจมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดเป็นวันที่ดีสำหรับการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ การงาน การงานมีความก้าวหน้าและโดดเด่นคุณจะสามารถแสดงความคิดสร้างสรรค์ได้อย่างเต็มที่มีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรือการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆควรระวังความไม่ลงรอยกับเพื่อนร่วมงาน การเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับเงินจากแหล่งที่ไม่คาดคิดหรือจากการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีควรระวังการใช้จ่ายเพื่อความฟุ่มเฟือย ความรักคนโสดมีโอกาสพบเจอคนที่น่าสนใจจากกลุ่มเพื่อนหรือจากการเข้าร่วมกิจกรรมใหม่ๆคนมีคู่ความสัมพันธ์ยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีและมีความเข้าใจกันมากขึ้น สุขภาพสุขภาพโดยรวมแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องความเครียดจากการใช้สมองมากเกินไปหรือการพักผ่อนไม่เพียงพอ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร